ใยที่เราจะใช้นะคะก็เป็นใยประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมใยตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลือก ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบชิ้นงานที่มีความแข็งมาก จะใช้เป็นใยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม แล้วแต่เราเลือกนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านด้วย เวลาปูใยนะคะ เราก็จะเอาผ้าด้านผิดวางลงบนใยได้เลย โดยรอบของตัวชิ้นงานนะคะ ก็จะให้ใยเหลือโดยรอบประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เซน ป้องกันไม่ให้เวลาที่เราเย็บควิลอะค่ะ เราชิ้นงานมัน ไหลออกมาถ้าเราวางใยพอดีเกินไปอะค่ะ ก็จะทำให้บางครั้งชิ้นงานมันเทออกมาข้างใดข้างหนึ่ง แล้วไม่มีเนื้อที่ ให้เราแก้ไข เราจะตัดใยให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ จากนั้น เราจะกัดเข็มหมุด แล้วก็นำไปเย็บควิลได้เลย แต่ถ้าท่านไหนไม่ถนัดที่จะกัดเข็มหมุดเอาไว้แล้วนำไปเย็บควิลจะใช้วิธีการเนาก็ได้ หรือสเปรย์กาวก็ได้ ด้วยความที่ตัวชิ้นงานไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวปุ๊กจะใช้วิธีการกัดเข็มหมุดแล้วก็เข้าไปเย็บได้เลยก่อนที่จะนำไปเย็บควิลได้จากเดี๋ยวปุ๊กขออธิบายวิธีการเย็บนิดนึงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวปุ๊กจะทำการเย็บควิลอะค่ะ ตกร่องตามรอยที่ปุ๊กเย็บต่อเอาไว้ทั้งหมด ส่วนด้านบนของตัวขอบปากกระเป๋าตรงนี้เราจะใช้วิธีการเย็บแบบเดินขวางแบบหนึ่งตีนผีของ Walking Foot ถ้าท่านไหนที่มีเวลานะคะแล้วก็อยากจะทำให้ชิ้นงานมันสวยมากขึ้น จะใช้วิธีการเย็บแบบ Echo Quilt แบบนี้ก็ได้ตีนผีที่เราจะใช้เย็บควิลตกร่องกันในวันนี้ก็จะเป็นตีนผี Walking Foot ตัวที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ซึ่งตีนผีตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยเย็บยึดชิ้นงานที่มี ใยบุ ตัวนี้จะช่วยได้มากเวลาเย็บ ซึ่งเดี๋ยวถ้าสังเกตตอนที่ปุ๊กแกะแล้วก็เปลี่ยนให้ดูค่ะ ก็จะเห็นว่าที่พื้นตีนผีด้านบนก็จะมีเหมือนเป็นฟันจักรช่วยตะกุยผ้าทำให้เราเย็บแล้วฝีเข็มสม่ำเสมอมากขึ้นสำหรับรุ่นที่สามารถซื้อตีนผี Walking Foot เสริมได้ก็จะเป็นจักรแทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ส่วนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ให้ซื้อเสริมไป พอเราเปิดออกมาเราก็จะเห็นอุปกรณ์มากมายหลายชิ้นนะคะ ตัว Walking Foot ที่มีอยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีพื้นตีนผีอีกสองตัวให้เราเลือกใช้งาน แล้วก็ติดกับตัวตีนผีอยู่แล้วหนึ่งอัน ซึ่งวิธีการควิลตกร่องของปุ๊กในวันนี้ปุ๊กจะใช้เป็นพื้นตีนผีแบบปลายปิด ปลายปิดก็จะเป็นแบบตัวที่เห็นอยู่ในกล้องนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เราง่ายเวลามองเห็น เดี๋ยวพอใส่เข้าไปกับตัวจักรแล้วอะค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะอธิบายอีกทีนึง เราจะมา set up จักรสำหรับ ตัวตีนผี Walking Foot กันนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ในกรณีที่เราใช้จักรรุ่น Bernina เจ็ดเก้าศูนย์ Plus หรือรุ่นที่สามารถบอกตีนผีได้นะคะ เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวตีนผีอะค่ะ ให้เป็นตีนผี Walking Foot หรือเบอร์ ห้าสิบ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วอะค่ะ ให้เช็คที่หน้าจอนะคะว่าเป็นรูปแอนิเมชันของตัวตีนผี Walking Foot หรือเปล่า แล้วก็เบอร์ที่ตีนผีตรงนี้ตรงไหม จากนั้นแรงกดทับเราจะใช้เป็นแรงกดทับที่ ห้าสิบ เท่าเดิมก่อนนะคะ ลองเย็บดูก่อน ความถี่ห่างที่เราจะใช้ เราจะใช้เป็น สองจุดห้า ถึง สาม ตัวนี้เดี๋ยวปุ๊กจะปรับไว้ที่ประมาณ สาม ตัวแผ่นเพจเรายังคงใช้เป็นตัวแผ่นเพจสำหรับเย็บเส้นตรงเหมือนเดิม คำสั่งทุกๆครั้งที่เราหยุดเย็บนะคะ ให้เข็มปักลงบนผ้า สิ่งที่เราจะยังไม่ปรับตอนที่เรา set up นะคะ ก็คือความตึงด้ายเพราะว่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับใยและผ้าที่เราใช้ เดี๋ยวลองเย็บดูก่อนว่ามันเป็นถั่วงอกหรือฝีเข็มกระโดดไม่สวยยังไงหรือเปล่า ก็ค่อยมาปรับกันอีกทีนึง วิธีการใส่ walking foot นะคะ ให้ง่ายและไวนะคะ เบื้องต้นให้เราทำการลดฟันจักร ลงก่อน เพื่อที่จะไม่ให้ตัวฟันจักรอะค่ะมันเกะกะกับตัวตีนผี walking foot จากนั้นตัวก้ามปูที่ยึดกับตัวตีนผี walking foot ตัวนี้นะคะ เราจะเอาไปยึดกับตัวที่จับเข็มแบบนี้ จากนั้นให้เอาตัวเบ้าของตีนผี walking foot ล็อกกับตัวเบ้าสำหรับใส่ตีนผี ดันให้สุด แล้วก็ล็อกตีนผีให้แน่น หลังจากที่ใส่แล้วลองขยับตัวตีนผี walking foot ดูว่ามันแน่นไหม แล้วมันขยับไหม ถ้าขยับ ถ้าตัวตีนผี walking foot สามารถขยับได้ให้เราทำการถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่อีกรอบหนึ่ง เช็คอีกทีนึงนะคะ ตัวก้ามปูจะต้องงับกับตัวที่ขันเข็ม ตีนผีจะต้องไม่ขยับ จากนั้นก็ให้เอาฟันจักรที่เราลดเอาไว้ขึ้นค่ะ ตัวด้ายที่ปุ๊กจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นด้ายยี่ห้อ Superior ค่ะ เป็น monopoly นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ายล่องหน สาเหตุที่ปุ๊กเลือกด้ายล่องหนในการเย็บก็เพราะว่า เวลาที่เราเย็บลงบนผ้าสีอ่อนนะคะ มันจะไม่เห็นสีด้าย ถ้าเราใช้เป็นด้ายสีดำตอนที่เราเย็บลงบนตะเข็บของผ้าสีอ่อนเราก็จะเห็นฝีเข็มที่เป็นสีดำค่อนข้างชัดทำให้ตัวชิ้นงานไม่สวยสำหรับเทคนิคการเย็บด้ายล่องหนตัวด้ายล่างค่ะ ปุ๊กยังคงใช้สีดำเหมือนเดิม หรือถ้าท่านไหนอะค่ะ ที่ต้องการให้มันเรียบเนียนสวยเหมือนกันจะใช้เป็นด้ายล่องหนทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็ได้ แต่สำหรับปุ๊กอะค่ะปุ๊กชอบใช้ตัวด้ายอะค่ะ ที่เป็นด้ายธรรมดาไว้ด้านล่าง มันจะทำให้เราเย็บได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เห็นฝีเข็ม เวลาที่จักรมันมีปัญหาด้ายขาด เราจะรู้เลยว่าด้ายมันขาดนะ เย็บแล้วมันไม่ติด ก่อนเริ่มเย็บเหมือนเดิมค่ะ เราจะเทสความ เหมาะสมของตัวฝีเข็ม ความตึงด้าย ผ้าแล้วก็ใยที่เราใช้ว่ามันแมทกันหรือเปล่า ถ้าไม่แมทกันเราอาจจะต้องปรับแล้วก็เพิ่มลดความตึงด้ายลง หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ ลองดูตะเข็บว่าด้านบนหรือด้านล่างเป็นถั่วงอกหรือเปล่า ตัวที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ จะเห็นเป็นเอ็นใสๆ เห็นเป็นฝีเข็ม และไม่เป็นถั่วงอก แปลว่าความตึงหย่อนด้าย ฝีเข็ม แล้วก็ตัวผ้าและใย ตรงนี้ค่ะ แมทกันดีแล้ว เทคนิคในการเย็บ quilt ด้วย walking foot นะคะ เราจะต้องเริ่มจากตรงกลางชิ้นงานเสมอ ถ้าได้ดูตั้งแต่ตอนต้นตอนที่เราบุใยอะค่ะ เราจะเห็นเส้นแบ่งที่เป็นแนวทะแยงนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นกึ่งกลางที่เป็นแนวทะแยงอะค่ะ เรา quilt ไล่ไปทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยขึ้นเย็บ quilt ทางด้านปากกระเป๋า เทคนิคของการมองตีนผี walking foot ปลายปิดตัวนี้นะคะ เราจะเห็นเส้นขีดตรงกลางตีนผี เวลามองเราจะไม่มองเข็มนะคะ หลักการมองก็จะเหมือนกับการเย็บต่อผ้าทั่วๆไป คือเราจะไม่มองเข็ม มองที่ตัวตรงกลางของตีนผีให้ตรงกับร่องตลอดแนว ตอนเริ่มต้นเย็บ เราจะย้ำไว้นิดนึงเพื่อเป็นการผูกปมของตัวด้ายล่องหน สาเหตุที่ให้ใช้ปุ่มย้ำแทนการใช้คำสั่งผูกปมด้ายก็เพราะว่าตัวด้ายล่องหนมีความลื่น ถ้าเราใช้คำสั่งผูกปมด้ายอาจจะไม่อยู่ อาจจะไม่แน่นพอในการยึดตะเข็บสำหรับจักรตัวไหนที่สามารถซื้อโต๊ะแพ็กซี่การ์ดเสริมเข้าไปนะคะ ก็นำมาเสริมแทนตัวโต๊ะเพิ่มพื้นที่เย็บธรรมดาก็ได้จะช่วยให้เราเย็บควิลได้ง่ายขึ้น พอถึงตอนจบของอีกฝั่งหนึ่งก็อย่าลืมกดปุ่มย้ำสำหรับจักรรุ่นไหนที่มีกรรไกรตัดด้ายอัตโนมัตินะคะ ในการใช้ด้ายล่องหนตัวนี้เราจะไม่แนะนำให้ใช้ตัวกรรไกรตัดด้ายอัตโนมัติ เพราะว่าเวลาตัดแล้วอะค่ะ ด้ายล่องหนมีความลื่น อาจจะสปริงออกจากตัวรูของเข็มทำให้เราต้องร้อยเข็มบ่อยขึ้น แนะนำให้ใช้เป็นกรรไกรตัดด้ายที่หัวจักรนะคะ เส้นถัดมาปุ๊กจะควิวเป็นเส้นฝั่งทางด้านขวาให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยไปด้านซ้ายนะคะ เราจะควิวทะแยงเส้นตัดอีกด้านหนึ่งที่เหลือให้ครบทุกเส้น เย็บควิวตกล่องตามรอยเส้นที่เราต่อเอาไว้นะคะ จนครบแล้วเราก็จะมาเย็บตกล่องตรงขอบปากทั้งสองด้าน ขอบปากด้านบนเราจะเย็บควิวนะคะ เป็นลายเส้นขวางไว้ความกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งตีนผี เวลาวางขอบตีนผีของ Walking Foot นะคะ เราก็วางให้ตัวริมตีนผีเสมอกับขอบรอยต่อของตัวปากกระเป๋า อีกข้างหนึ่งของตัวขอบปากกระเป๋าก็จะใช้วิธีการเย็บเหมือนกัน เย็บควิวตกล่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คความถูกต้องดูว่าเราเย็บครบทุกเส้นหรือเปล่า เช็คด้านหน้าเสร็จลองพลิกด้านหลังดู ว่าลายเส้นตรงนี้ครบไหม ถ้าครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดใยส่วนเกินออก